สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆไว้ทานกันค่ะ วิธีทำก็แบบง่ายๆ เหมาะเป็นอาหารเช้าและอาหารทานเล่น จะทานคู่กับกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆก็อร่อยเลิศ พร้อมแล้วไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรเยอะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ นำครัวซองที่ทำสำเร็จแล้วมาผ่าครึ่ง ครัวซองก็สามารถหาซื้อตามร้านเบเกอรี่ทั่วๆไปได้ค่ะ
ครึ่ง
จะได้ง่ายและสะดวกค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถสั่งได้ตามชอบค่ะ
ค่ะ
แบ่งผ่าครึ่งโดยไม่ขาดจากกันนะคะ เพราะเราจะนำไส้กรอกมาวางกลาง แล้ววางทับด้วยชีส มากน้อยใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ลมก็ใส่ประมาณนี้พอค่ะ แล้ววางเรียงรออบลมใช้หม้อทอดไร้น้ำมันในการอบปริมาณมากน้อยตามที่เราทานเลยค่ะ คือแบบว่าทำทานแบบร้อนๆจะได้อร่อยอร่อยค่ะเมนูนี้ลมชอบทำทานตอนเช้า
ค่ะ
ทานคู่กับกาแฟอร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วก่อนนำไปอบก็โรยหน้าด้วยออริกาโน่เพิ่มความหอมค่ะ นำเข้าไปอบด้วยไฟอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลา ห้า นาที พออบเสร็จแล้วเราก็จะได้ขนมที่อร่อยมากๆ สีสันหน้าตาก็น่าทานมากๆค่ะ วิธีทำก็ทำง่ายมากๆ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ ลมรับรองว่าอร่อยค่ะ คือแบบว่าเราอยากทานตอนไหนเราก็สามารถทำทานได้เลยค่ะ ทำเสร็จใหม่ๆทานตอนร้อนๆอร่อยมากๆเวลาจะทานก็ราดหน้าด้วยซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ แต่ลมใช้ทั้งสองอย่างผสมกันค่ะ สูตรนี้อร่อยค่ะ เพื่อนๆดูค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ เดี๋ยวลมจะให้ฟังเสียงความกรอบของขนมค่ะ และลมก็ขอจบคลิปนี้ไว้กับเสียงความกรอบของขนม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ ถ้ายังไงไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ